ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับออกมาเตือนภัยนะครับแผนประทุษกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือแก๊งสแกมเมอร์ AI เนี่ยหลอก AI อีกต่อหนึ่งนะครับเปลี่ยนเหยื่อให้เป็นผู้ร้าย พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกมาบอกนะครับว่าจากการติดตามจับกลุ่มแกะรอยแผนประทุษกรรมของขบวนการสแกมเมอร์อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยพบกลวิธีใหม่ครับก็คือขบวนการสแกมเมอร์เนี่ยล่อลวงเหยื่อ ใช้เทคโนโลยี AI หลอก AI อีกต่อหนึ่งครับคือเปลี่ยนเหยื่อให้ตกเป็นผู้ร้าย โดยทำให้เหยื่อเนี่ยกลายเป็นบัญชีม้าทางผ่านเงินที่ได้จากการหลอกลวง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลพบกลวิธี AI หลอก AI ซึ่งขั้นตอนการหลอกลวง AI หลอก AI เนี่ย ก็คือคนร้ายจะหาเหยื่อผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Telegram ครับหรือในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ คนร้ายจะชักชวนนะครับแล้วก็ออกอุบายให้เหยื่อส่งภาพถ่ายใบหน้าตรงและข้อมูลส่วนตัวเพื่อแลกกับเงิน 100 ถึง 150 หยวนหรือ 460 ถึง 700 บาท จากนั้นครับคนร้ายก็จะนำภาพของเหยื่อเนี่ยใช้ AI generate ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวให้หันซ้ายหันขวากระพริบตาและอ้าปาก หลังจากนั้นครับคนร้ายก็จะนำคลิปวิดีโอที่ได้จากการ generate โดย AI เนี่ยไปสมัครบัญชีธนาคารทางออนไลน์ครับโดยนำไปหลอกกับระบบ AI การ KYC หรือการยืนยันตัวตนลูกค้าของธนาคารหรือแอปพลิเคชันเงินดิจิทัล หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการรับโอนเงินหรือโอนเงินออกคนร้ายจะใช้วิธีตั้งกล้องโทรศัพท์ที่เปิดแอปพลิเคชันการ KYC ของธนาคารแล้วก็หันกล้องไปที่คอมพิวเตอร์ซึ่งกำลังเปิดคลิปวิดีโอภาพเคลื่อนไหวใบหน้าผู้เสียหายก็ทำให้สามารถผ่านระบบยืนยันตัวตนของธนาคารได้ครับ ทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชเนี่ยบอกว่ากลวิธีนี้ทำให้สแกมเมอร์สามารถโยกเงินได้โดยที่ไม่ต้องให้เหล่าบัญชีม้าไปรอสแกนใบหน้าและกลวิธีนี้ก็จะทำให้เหยื่อเนี่ย ตกเป็นผู้ต้องหาโดยไม่รู้ตัวครับเพราะฉะนั้นถ้า หากมีโทรศัพท์หรือมีไลน์มีแชทติดต่อมาแล้วก็อ้างว่าตัวท่านเองเนี่ยมีคดีเกี่ยวพันกับสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ชักชวนหารายได้เสริมหรือชวนลงทุน จากนั้นก็จะพยายามขอข้อมูลส่วนตัวขอภาพถ่ายหน้าตรงอันนี้ต้องระวังเลยนะครับอย่าส่งเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นกลวิธีที่หลอกลวงโดยนำ AI มาสร้างภาพแล้วก็นำไปใช้เปิดบัญชีเป็นทางผ่านเงินของสแกมเมอร์ได้นะครับถ้ามีข้อสงสัยต้องการสอบถามหรือแจ้งความติดต่อหมายเลขนี้ได้ครับ1441หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th เท่านั้นนะครับเว็บไซต์นี้เท่านั้นครับ
เปิดโปงขบวนการค้ามนุษย์ค่ะหลังจากพบ 6 คนไทยหนีตายจากปอยเปตเพราะว่าถูกหลอกไปเก็บลำไยขณะที่ทหารพรานสกัดจับขณะลักลอบเข้าไทยได้ค่ะ กองกำลังบุรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชุดควบคุมทหารพรานที่ 12 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 1204 ได้จัดกำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณริมถนนหมายเลข 3383 อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็สามารถตรวจพบและจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสัญชาติไทยขาเข้าได้จำนวน 6 คนเป็นชาย 2 คนหญิง 4 คนขณะกำลังลักลอบกลับเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่พบผู้นำพา จากการซักถามผู้ถูกจับกุมทั้งหมดเปิดเผยว่าตั้งใจเดินทางมาทำงานเก็บลำไยที่จังหวัดจันทบุรีแต่ว่ากลับถูกพาข้ามแดนต่อไปยังกรุงปอยเปตแล้วก็ถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังหนึ่งร่วมกับคนไทยอีกประมาณ 30 คนจนกระทั่งเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมากลุ่มคนไทยได้รวมตัวประท้วงเพื่อขอกลับภูมิลำเนาผู้ดูแลจึงยอมปล่อยตัวพร้อมกับเป็นผู้จัดหารถมารับส่งออกค่าใช้จ่ายในการข้ามแดนให้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่ทหารชุดจับกุมได้มีการนำตัวชาวไทย 6 คนส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสเพื่อดำเนินการตามกฎหมายและเร่งขยายผลถึงขบวนการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ